แห่ซื้อเลขเรือของพ่อปลดประจำการ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลังจากเลขเรือดำน้ำนะคะ สร้างความฮือฮาให้บรรดาคนที่ชอบตัวเลขนะคะ ในงวดสองงวดที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดนะคะ มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ นามว่าเรื่องราวสารพันนะคะ โพสต์ข้อความระบุว่า แฮชแท็กเรือของพ่อยิ่งใหญ่และสวยงาม แฮชแท็กคิดถึงพ่อหลวงสุดดวงใจ เรือของพ่อ เรือตอเก้าหนึ่งขึ้นบก ปลดประจำการทัพเรือปรับปรุงใหม่ นำไปไว้ที่อุทยานสัตหีบ รำลึกรเก้า กองเรือยุทธการเคลื่อนย้ายเรือตรวจการใกล้ฝั่งเรือตอเก้าหนึ่งที่เคยประจำการในกองทัพเรือยามฝั่ง กองเรือยุทธการและได้ปลดประจำการไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง บนเส้นทางถนนสุขุมวิท อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อนำไปตั้งที่อุทยานประวัติศาสตร์ ทั้งนี้ได้มีการนำขึ้นบกทำการปรับปรุงและทาสีใหม่ เพื่อนำมาตั้งเป็นที่ระลึกถึงรเก้าที่ริมชายหาดหน้าสโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการอ่าวดงตาล อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ผู้โพสต์ยังได้เขียนอีกนะคะว่า เรือต่อเก้าหนึ่งนี้เป็นเรือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้า มีพระราชดำริและพระบรมราชวินิจฉัยเรื่องการต่อเรือและแบบเรือ เพื่อการพึ่งพาตนเองของกองทัพเรือ จนทรต่อเรือตรวจใกล้ฝั่งชุดเรือต่อเก้าหนึ่งถึงเรือต่อเก้าสิบเก้าจำนวนเก้าลำตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยเรือต่อเก้าหนึ่งได้ขึ้นประจำการครั้งแรกเมื่อ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และครั้งที่สองเมื่อ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รวมระยะเวลาประจำการ ห้าสิบสอง ปี หลังกองทัพเรือได้เสนอกระทรวงกลาโหมเพื่อขออนุมัติปลดระวางเนื่องจากใช้ราชการมานานสภาพโดยทั่วไปเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน การซ่อมบำรุงไม่คุ้มค่าในการซ่อมบำรุงและมีความเสี่ยงในการใช้ปฏิบัติ นี่เลยนะคะ เรือต่อเก้าหนึ่งนะคะ ก็จะมีเขียนเลขที่เรือไว้ข้างๆนะคะ นี่เลยนะคะ ลำใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ ก็ส่องเลยนะคะว่าเรือนี้เป็นเรือของพ่อนะคะ เรือนี้ต้องนำโชคมาให้แน่นอนนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ เลขดังกล่าวนะคะ เก้าหนึ่งนี่ฮิตฮอตมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรือต่อเก้าหนึ่งนี่เป็นเรือของ รัชกาลที่เก้านะคะ นี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ